ความคิดพยาบาท พยาบาทนั่น พยะนั่นแปลว่าเสื่อม บาทก็เดินไป เดินไปสู่ความเสื่อม คนคิดพยาบาทคือคนคิดเสื่อมคิดไปหาความเสื่อม เสื่อมกายเสื่อมใจ เสื่อมในชีวิต หงุดหงิด นอนก็ไม่หลับเพราะมันร้อนไฟพยาบาท ไฟโทสะมันร้อน กระทบกระทั่งจิตแล้วก็เกิดความโกรธขึ้นมา ก็ถูก อารมณ์มันมาทำลายจิตเรียกว่าประทุษร้ายจิต ก็ทำให้จิตเดือดร้อนมันเป็นเป็นไฟนะเป็นไฟ โทสักขินี่ พอโกรธจัดขึ้นมาไฟเผาไหม้ลนจิตใจก็ นอนไม่หลับนอนไม่หลับก็ลำบากนะ ก็ทีนี้ทำยังไงล่ะก็นอนไม่หลับก็ ก็กระสับกระส่ายดิ้นรนพรวดพราด ลักษณะต่างๆนานา คิดพยาบาทอยู่นั่นแหละในที่สุดก็คิดวางแผนโน้นวางแผนนี้ คิดพยาบาทก็จะทำร้ายผู้อื่น แค่คิดก็ ลำบากใจแล้ว ถูกไฟโทสะเผาผลาญจิตใจ ชีวิตไม่มีความสุข ตรงกันข้ามแต่คิดมีเมตตาเนี่ยมันมีความสุขนะ คิด ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยเราก็มีความสุขด้วย เรียกว่ามีเมตตา เมตตาธรรมประจำใจ โลโกปัตถัมพิกาเมตตาเมตตาธรรมนี่ค้ำจุนโลก ดีกว่า ไอ้ความไปคิดพยาบาทนี่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนตลอด ดีไม่ดีไปคิดวางแผนทำร้ายเขาอีกหนักเข้าไปอีกนะ อย่ากระนั้นเลยนะ ทำตัวเองให้มีความสุขดีกว่า การพยาบาทคนอื่น ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับชีวิตที่เกิดมานี้ สร้างบุญกุศลคุณงามความดีแผ่เมตตาดีกว่า นอนก็หลับง่ายนะ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเทวดารักษามนุษย์รักษา จิตเป็นสมาธิเร็วจิตใจผ่องใส ปลอดจาก อา อะไรอาวุธสตรายาพิษ นี่ไม่ได้ก็ไปถึงพรหมโลกได้นะ เข้าสู่พรหมโลกได้ถ้าเมตตาทำเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าอย่าพยาบาทเอาเมตตามาสร้างชีวิตดีกว่าสวัสดี